ครับ สวัสดีครับ บรรดาสมาชิกทั้งหลาย เพื่อนๆที่อยู่ในกวนในเฟซของผมนะฮะ อย่างที่ได้เรียนกันไว้เมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่า เราอยากจะคุยกันในเรื่องของ การพัฒนาพืชสมุนไพร เราอยากจะพูดกันในเรื่องของการที่ คนทำสมุนไพร คนพัฒนาคนวิจัย คนปลูกคนแปรรูป วันนี้มันอวดอ้างแอบอ้างกันจน เลอะเทอะในทางวิชาการ คนบางทีต้องเรียกวิชาเกินครับ เพราะว่าไม่รู้เอาอะไรมาพูดกันมากมาย นะฮะ บางคนนี่ ตามกระแสอยากจะขาย ไม่ได้สนใจว่าจะผิดจะถูกนะฮะ ขอให้กูขายได้ อย่างนี้มันไม่ถูกครับ ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาต่อเนื่องอีกสัก ช่วงหนึ่ง แล้วเราก็จะต่อไปเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่อง การพัฒนาพืชสมุนไพรไทยเพื่อทดแทนยารักษาโรค อันนี้คือเป้าหมาย อันนี้คือปณิธานที่ผมได้ตั้งเอาไว้ มาเป็นเวลาถึง 19 ปี ใน1ปีก่อนหน้าหรือ1ปีกว่าๆก่อนหน้านั้นถือว่าเป็นเรื่องของการ ลองผิดลองถูกหยิบยกออกมา แต่ว่า อย่างที่ได้เรียนเมื่อวันพฤหัสและวันพุธที่ผ่านมาว่า ผมโชคดีที่ตาผมเนี่ยเป็นหมอโบราณ ทำให้เราได้เรียนรู้ว่า สมุนไพรไทยมันมีศักยภาพอะไรบ้างอย่างไร เราจะนำมาใช้อย่างไร คือ สมุนไพรบางตัวเนี่ยนะก็ใช่อย่างที่คนพูดกันว่าจะต้องเก็บยอดตอนเช้า คือ ตั้งแต่ยังไม่สว่างน้ำค้างกำลังลงอย่างเงี้ยนะ ก็เก็บกลางคืน อันนี้เป็นเรื่องของใบชาฮะ ผมไปศรีลังกามา ผมก็ไปเจอเขาเก็บใบชา ตีสี่เขาออกกันไปละ พอฟ้าจะเริ่มสางเขาก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับเข้ามาแล้วก็มาอบมาโม่มาอะไร แต่ว่า มีบางตำราในเรื่องของสมุนไพรไทย ที่ควรจะเก็บตอนไหน เก็บไม่ใช่เก็บแค่ตอนช่วงสางช่วงกลางคืน ต้องเก็บ ตึกแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่เหมือนกันหรอกเก็บกลางวัน เก็บกลางคืน เก็บกันฤดูไหน เก็บกันวันที่เท่าไหร่ เก็บกัน ค่ำกลาง ข้างขึ้นข้างแรมด้วยซ้ำไป นั้น บางคนมันไม่รู้จะเอาอะไรมาอ้าง ก็เลยมาทำให้มันเรื่องยากในการที่จะเก็บโอสร้างสมุนไพรขึ้นมาเป็นเรื่องยากครับ จะต้องเก็บตอนน้ำค้างลง มันอย่าไปพูดกันเลยฮะ ของผมนี่เก็บตอนไหนก็ได้ตอนเย็นเนี่ยแต่ไม่ใช่แดดร้อนๆไปเปรี้ยงๆมันเหนื่อยคนไปนั่งเก็บมันเหนื่อยนะเก็บตอนแดดร่มลมตกแล้วก็ ขนย้ายขึ้นมาทำสดๆอย่างเงี้ยให้มันเรื่องที่ดีกว่าเรามองว่าทำอย่างไรไม่ให้วัตถุดิบเรื่องสมุนไพรมันเสียหาย ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่า เราต้องทำความเข้าใจในเรื่องของการทำสมุนไพร ดีใจครับที่ประเทศชาติเราเนี่ยกำลังให้ความสนใจย้อนกลับมาเรื่องสมุนไพรไทย เพราะว่าในอดีตเนี่ยเราถูกปิดปากกันมานาน ว่า ห้ามใช้สมุนไพรห้ามพูดเรื่องสมุนไพรห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่นนะฮะกลายเป็นว่า ทุกอย่าง
เสียงเบาครับ
ได้อยู่พอเดี๋ยวแน่น
กลายเป็นว่าทุกอย่างถูกห้ามไปหมด นะครับ ทุกอย่างถูกห้ามไปหมด เลยเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรเท็จแค่ไหน ผมอยากให้ท่านทั้งหลายได้มองว่า สิ่งที่เราจะทำกันเนี่ยนะฮะเราจะพูดกัน ในฐานะ ผู้ไม่รู้หรอกครับไม่ใช่ว่าผมเป็นผู้รู้ ผมไม่เคยได้สัมผัสกับสมุนไพรในลักษณะของการลงมือลงนั่งทำเองคิดเองวิจัยค้นคว้าไม่ใช่เราไม่เคยทำมาก่อน นะ การเป็นนักการตลาดมันทำให้เรามองว่าเราจะเอาผลิตภัณฑ์อะไรที่ดีๆไปขายให้กับ สมาชิก เราจะเอาอะไรที่มันเป็นเรื่องที่สามารถ จะเอาไปให้ คนที่ บริโภคเนี่ยได้รับประโยชน์มากที่สุดและมองในแง่การตลาดว่า อะไรคือสิ่งที่ควรจะเป็นในกระบวนการผลิต อะไรคือสิ่งที่ควรจะเป็นในเรื่องของ การพัฒนานะเพื่อให้ถึงจุดสุดยอดที่ดีที่สุดสำหรับผู้บริโภค นั่นคือแนวคิดของตลาดนักการตลาด ผมไม่ทราบหรอกครับว่า จริงๆแล้วบรรดาพวกหมอแผนไทยหมอโบราณเขาคิดกันอย่างไรนะ เพราะเท่าที่รู้มาเนี่ย ค่ากำนวนครู6 บาท นะฮะตาผมเนี่ย คนรักษาคนป่วย เวลาคนป่วยมาคนเจ็บมาหาเรา เอาวางค่ากำนวนครู6 สลึงฮะไม่ใช่6 บาท6 บาทนั้นเยอะไปสมัยก่อน6 สลึง นะ ใส่พานไว้นะมีดอกไม้ธูปเทียน นะเป็นค่ากำนวนครู เท่านั้นเอง ไม่ได้มีมากอะไรมากกว่านี้เลยแล้วก็เขาก็มองว่าการที่ หมอแผนไทยหมอโบราณ ช่วยกันรักษาคนเจ็บคนป่วยนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการอุทิศนะ เป็นเรื่องของการช่วยเหลือมากกว่า ไม่ได้มุ่งว่า หมอแผนไทยหมอโบราณสมัยก่อนจะต้องร่ำต้องรวยเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นหมอโบราณเหล่านั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่อยู่ในชุมชน เขาเป็นคนที่ได้สืบทอดมรดกตกทอดนะฮะเป็นเรื่องของการ ความรู้ทางด้านการรักษาทางด้านการแพทย์ด้านสมุนไพรเขาก็ทำนะเขาก็ไม่ได้ทำเพื่อว่า ฉันมีอาชีพนี้อยู่ได้ไม่ใช่หมอแผนโบราณเท่าที่เห็นมาเนี่ย ยกตัวอย่างตาผมก็แล้วกันไม่ต้องไปกื่นไกลตาผมนี่ก็รับราชการนะฮะทำวิสาหกิจการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นนายช่างชั้นหนึ่งอยู่มักกะสันนะฮะโรงงานมักกะสัน เป็นนายช่างเกี่ยวกับหัวรถจักรดีเซล แต่ว่าอาชีพรอง <laughs> ไม่ใช่อาชีพเลยกลับมามีคนมานั่งรอที่บ้านเยอะแยะเอาผู้ป่วยคนนั้นคนนี้มา มันก็ตกเป็นหน้าที่ผมสิครับต้องวิ่งไปเจียดยาอย่างที่เคยคุยให้ฟังเมื่อวันพุธ ตาไม่ได้มองว่า6 สลึงที่มีคน2 คน 3 คนมาวางไว้ในพานเนี่ยแล้วจะไปเลี้ยงชีพไม่ได้นะ ก็ผมก็เห็นหมอในต่างจังหวัดหมอพื้นบ้านหมอแผนไทยหมอโบราณอย่างที่เราเรียกกันนะฮะไม่ต้องรังเกียจคำว่าโบราณนะครับเพราะว่าก่อนจะมีปัจจุบันก็ต้องมีโบราณมาก่อน เราอาจจะเรียกให้รู้ว่าแพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกอะไรก็ว่าไปแต่ว่าจริงๆนะสืบเนื่องมาจากการแพทย์แผนโบราณนี่แหละ เราเรียกว่า traditional medicine นะ เข้าใจว่า ท่านทั้งหลายอาจจะงงๆนิดนึง นะว่าเราจะพูดประเด็นไหนกันแน่ที่เราจะมุ่งไปผมอยากเท้าเกริ่นให้ฟังว่าที่มาที่ไปเนี่ย เราถูกแบนกันเรื่องนี้มานานมาก 70-80 ปีมั้งนะฮะ หรือว่าเท่าที่จำได้เมื่ออายุ10 ขวบเนี่ยนะ ก็ ต่อนั้นมาก็ตาก็ไม่ได้รักษาใครอีกเลยเพราะว่าห้ามจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพเดี๋ยวไม่ได้เจ้าหน้าที่เข้ามาจับตรงนั้นมันก็เป็นไปหมดจนกระทั่ง องค์ความรู้ทางด้านแพทย์แผนไทยหายไปหมด หายไปหมด เพราะว่าใครก็ไม่กล้าแต่ว่าวันนี้ครับ ต้องเรียนอย่างดีใจว่า รัฐบาลนะให้โอกาส รัฐบาลผมไม่ได้ว่ารัฐบาลนี้นะ รัฐบาลนี้ก็ดีก็ชื่นชมเพราะว่าเมื่อสัก 2-3 ปีก่อนก็เห็น ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านลงนามในหนังสือเรื่องวาระแห่งชาติในเรื่องของการทำให้สมุนไพรนะเป็นที่แพร่หลายเฟื่องฟูมากขึ้นผมเห็นจดหมายเห็นหนังสือแต่ฉบับนั้นแล้วดีใจหัวใจพองโต เรียนตรงๆเพราะว่า มันจะได้มีเรื่องของ ที่มันควรจะเป็นจริงในชีวิตคนเราเนี่ยกลับมาสู่ปัจจุบันให้ได้นะ แล้วเรามันเป็นโอกาสนะที่ทำให้ ไม่กี่ปีที่ผ่านมาจากนั้นมาเนี่ยนะการแพทย์แผนไทยนะฮะก็ได้กลับมาฟื้นฟู ก็ต้องขอบคุณชื่นชมไปทางโรงพยาบาลนะอภัยภูเบศรนะครับที่ อุตส่าห์ ค้นคว้าวิจัย ผมเริ่มต้นเกิดมาในธุรกิจสมุนไพรเนี่ยพร้อมกับ วันที่มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาจัดตั้งกรมการแพทย์แผนไทยวันนั้นเป็นวันเดียวกันที่ผมขึ้นเวทีที่โรงแรมย่านถนนวิภาวดีรังสิต พูดกับสมาชิก 400-500 คนเป็นการเริ่มต้น เราดีใจว่าเราเลือกเอาวันที่ 6 นะฮะ <coughs> จำไม่ได้แล้วเดือนอะไรอาจจะเป็นเดือนสิงหาหรือไงเนี่ยนะ ปี 45 46นี่แหละครับเริ่มต้น 45 ในการที่จะประกาศว่าสมุนไพรไทย นะกรมการแพทย์แผนไทยจัดตั้งดีใจครับดีใจหน่อยหนึ่งละวันนั้น เมื่อกรมการแพทย์แผนไทยจัดตั้ง เราก็มองด้วยความหดหู่มาเรื่อย มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราเคยคิดเคย happy มากในวันที่ได้ยินว่ามีกรมการแพทย์สมุนกรมการแพทย์แผนไทย เวลาก็ผ่านไปก็ไม่มีอะไรคืบหน้ามาหลายปีเหมือนกันนะฮะจนกระทั่ง แพทย์หญิงเพ็ญนภาเท่าที่จำได้นะครับท่านเสียชีวิตไปแล้วนะท่านก็พยายามฟันฝ่าแต่ว่าตัวท่านเอง ก็เสียไปเพราะว่าโรคมะเร็ง นะฮะ ผมก็ยังตกใจเหมือนกันว่าถ้าคุณหมอที่เชี่ยวชาญเรื่องสมุนไพรทำไมถึงไม่รู้จักที่จะหา ยาหาอะไรที่มันต่อต้าน เรื่องแก้ไขเรื่องมะเร็งให้มันดีขึ้น ก็เป็นเรื่องที่เราอาจจะยังใหม่เกินไปยังเร็วเกินไปที่จะมาค้นคว้าหลังจากที่มีการจัดตั้งกรมแพทย์แผนไทย ผมอยากจะเรียนให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าผมเนี่ยมีส่วนในการที่จะไปร่วมประชุมในเรื่องของเราเรียกว่า National Agenda นะฮะ ในเรื่องของสมุนไพร ครั้งหนึ่งกับคณะกรรมการที่จัดตั้งโดยกระทรวงสาธารณสุขครั้งหนึ่งจัดตั้งโดยคณะกรรมการกรม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย แต่ว่า หลายคนไปไม่ถึงดวงดาว แล้วก็หลายคนณเวลานั้นไม่ได้ส่งเสริมเพราะว่าเชื่อไหมครับว่าส่วนใหญ่ของคนที่ถูกเชิญมาร่วมในการประชุมเพื่อวาง National Agenda วางวาระแห่งชาติในเรื่องสมุนไพรเนี่ย ไม่ใช่แพทย์แผนไทย ส่วนใหญ่เป็นแพทย์แผนปัจจุบัน นะฮะ เพราะฉะนั้นความเข้าใจที่จะลึกซึ้งย้อนหลังไปถึงจริยธรรมมโนธรรมคติธรรมปรัชญาอะไรทั้งหลายของหมอโบราณนั้นเนี่ยผมว่าไม่ลึกซึ้งเท่าที่ควร มันก็เลยทำให้ไม่ได้ผล ไม่ได้ความคืบหน้าแต่เอาละอย่างน้อยมันก็เป็นความเริ่มต้นที่แพทย์แผนไทยสมุนไพรไทยจะได้เฟื่องฟูมา จนถึงเวลานี้ได้มีการสอบคณะ เวชกรรม มีการสอบเภสัชกรรมแผนไทยมีโรงเรียนเปิดสอนอยู่มากมาย แต่ ผมอยากจะเรียนให้พี่น้องผู้ประกอบการสมุนไพรไทยคนอยากจะเรียนแพทย์แผนไทยคนอยากจะเรียนแพทย์ทางเลือกไม่ว่าจะเป็นเภสัชกรรม หรือจะเป็น อะไรฮะ ทางด้านการปรุงการ รักษาพยาบาลผดุงครรภ์แพทย์แผนไทยอันนี้เป็นเรื่องที่ ควรจะนะร่วมไม้ร่วมมือกัน อย่าไปปิดกั้นอย่าไปอวดเก่งว่าคนนั้นเก่งกว่าคนนี้คนนี้มีของดีกว่าฉันไม่ยอมให้ เปิดไปเลยครับนะเปิดกันมาเลยมาช่วยกันทำให้หนึ่งผดุงครรภ์แผนไทย นะผดุงครรภ์แบบโบราณ มันเป็นที่เฟื่องฟู มีการเข้ากระโจมอบตัวนะมีการนวดแผนไทย ที่ผ่านมาหลายปีดีดักเน้นไปเรื่องพอผมพูดว่าแพทย์แผนไทยอ๋อหมอนวด มันผิดความจริงไป แพทย์แผนไทยก็คือแพทย์ที่รักษาพยาบาลแต่ว่าเวชศาสตร์ป้องกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องแพทย์แผนไทยทำได้ดีกว่านะฮะ แต่ว่าคนมองว่าเป็นหมอนวด เป็นซะอย่างนั้น อยากจะให้เข้าใจกันใหม่ว่าไม่ใช่ แพทย์แผนไทยมีทั้งเภสัชกรรมและเวชกรรมนะฮะแต่ว่าแพทย์แผนไทยมีการคำนวณดวงดาวคำนวณวันเดือนปีเกิดธาตุต่างๆมากมาย ผมไปร่วมประชุมกับทางรัฐบาลจีนที่จัดขึ้นที่สีอานเมื่อหลายปีก่อนเนี่ย ก็ได้เข้าใจมาอย่างหนึ่งว่า เราเรียกว่า traditional Chinese medicine นะการประชุมเรื่องเกี่ยวกับ แพทย์การแพทย์แผนไทยแผนจีนนะครับที่สีอาน ทางรัฐบาลจีนก็เชิญ มา9ประเทศนะฮะมา9ประเทศ10ประเทศรวมทั้งประเทศจีนด้วยผมเป็นหนึ่งใน9ที่ไป จากประเทศไทย ก็ไปแบบงงๆอ่ะว่าเขาเชิญเราทำไมนะเพราะเราไม่ใช่หมอผู้โด่งดังผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการแพทย์โบราณเลยสักนิดนึงแต่ว่า เขามองไปที่พื้นฐานที่เราทำอยู่ก็คือการเอาสมุนไพรมาใช้ประโยชน์นะจนเป็นที่ประจักษ์นะ ทางคนที่เขาเชิญเขาประจักษ์นะแต่คนไทยไม่ประจักษ์ในสิ่งที่ผมทำ ก็ไม่ได้น้อยใจเพราะว่าเราไม่เคยมองว่าคนไทยจะต้องเข้าใจเพราะว่าคนไทยฝังหัวมาตลอดว่า ถ้าแพทย์แผนไทยก็คือหมอนวด นะฮะคิดอยู่แค่นั้น นวดเท้านวดฝ่าเท้านวดนิ้วนวดมือนะมันไม่ใช่แค่นั้นครับอยากจะทำความเข้าใจว่า เรามองแพทย์แผนไทยให้เป็นแพทย์ที่มีปรัชญาในชีวิตปรัชญาของการเป็นแพทย์จริยธรรมของการเป็นแพทย์นะคติธรรมของแพทย์แผนไทยจริงๆเนี่ยนะที่อยู่ในชุมชนอยู่ ในบ้านห่างไกลชุมชนทั้งหลายเนี่ยเขาอุทิศตัวเขาเพื่อประชาชน นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราได้ไปเรียนรู้ร่วมกับแพทย์ระดับประเทศที่รัฐบาลจีนเชิญมาเนี่ย ทำให้เข้าใจได้ชัดเจนว่า สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะฝากไว้ให้ท่านทั้งหลายได้ทราบต่อกันไปจนถึง ไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนไทยหรือจะเป็นหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องก็ตามนะครับได้เข้าใจสักนิดหนึ่งว่า ลำพังเนี่ยสมุนไพรอย่างเดียว ไม่มีทางที่จะมารักษาโรคร้ายอันเกิดจาก ไวรัส โรคพันธุกรรมอะไรต่างๆโรคปัจจุบันทันด่วนมันเป็นไปไม่ได้นะถ้าคุณไม่มี ระบบไม่มีวิธีการทางด้านวิทยาศาสตร์ ความหมายของผมก็คือว่า มันต้องมีเอาวิทยาศาสตร์มาอธิบายนะเอาวิทยาศาสตร์มาอธิบายยาหม้อโบราณ ต้องอธิบายให้ได้ว่ายาหม้อมีศักยภาพอะไร มีคุณประโยชน์อะไรบ้าง มีโทษอะไรบ้างไม่มีโทษอย่างไรบ้างหรือถ้ามีโทษมันเกิดอย่างไร นะต้องอธิบายให้ชัดตรงนี้แหละครับจะถึงจะเป็นที่ยอมรับในสากล ผมโชคดีอย่างที่ได้เรียนมารอบหนึ่งแล้วว่า ตาผมเป็นหมอโบราณแล้วผมก็ไม่เคยสนใจในวิชาการแพทย์นะ โบราณที่ตาทำเนี่ยไม่เคยสนใจนะ เป็นเด็กมันก็คิดอย่างเด็กนะฮะว่า เราจะไปเล่นหนังสติ๊กเราไปเล่นทอยกองกับเพื่อนไปไม่ได้เราตาต้องเรียกไปมันทำให้เป็นเราเป็นเด็กมันก็เลยรำคาญ ในใจนะแต่วันนี้ก็นึกเสียดายแบบสุดซึ้งว่าเราไม่ได้เรียน นะตำราการแพทย์แผนโบราณที่เราเก็บไว้อยู่เนี่ยนะก็สูญหายไปเยอะผมก็พยายามรวบรวมมาแต่วันนี้ก็ดีใจนะฮะที่กรมการแพทย์แผนไทยได้พยายามร่วมมือร่วมใจค้นคว้าหามาเก็บหามาสร้างแต่อยากจะเรียนว่าต้องเอาวิทยาศาสตร์มาอธิบายให้ได้ครับ แล้วหมอแผนไทยหมอโบราณอย่าไป เขาเรียกว่าอวดตัวนะฮะหรือว่าไม่ยอมอะฉันแน่เสมอ อย่าลืมว่าการเวลามันเปลี่ยนไป เมื่อก่อนนี้คุณทำนาเนี่ยคุณอาศัยขี้ควาย นะ อาศัยควายทำนา เลี้ยงควายกลางทุ่งนาเอาควายไปไถนาขี้ควายมันเป็นปุ๋ยโดยธรรมชาตินะมีจุลินทรีย์ก่อเกิดขึ้นในดินแล้วข้าวก็งอกงามพอปุ๋ยเคมีมาหว่านปุ๋ยเคมีเลิกใช้ควายใช้รถไถนะควายเหล็กเห็นไหมครับใส่แล้วใส่อีกใส่แล้วใส่อีกนะจนต้นทุนในการผลิตข้าวมากมายมหาศาลแทบจะไม่เหลือเอาไว้กินด้วยซ้ำไปเพราะว่าจ่ายค่ารถไถจ่ายค่ารถเกี่ยวจ่ายค่าปุ๋ยหมด เพราะนั้นหันไปวิถีโบราณสิครับผมไม่ได้หมายความว่าต้องเอาควายมาลงไถนานะครับ อาจจะหาวิธีการที่มันเป็นธรรมชาติให้มากที่สุดก็คือข้าวอินทรีย์ พยายามลดละเลิกการใช้สารเคมีในพืชไร่เท่านี้เองนะครับ องคาพยพของหมอพื้นไทยหมอแผนโบราณหมอโบราณมันก็จะค่อยๆทยอยกลับมาโดยอะไรครับโดยพื้นฐานของพืชสมุนไพร นะธัญญาหารที่เรากินมันมาจากธรรมชาติแต่วันนี้ธัญญาหารทั้งหลายที่เราเอามากินเอามาบริโภคมันมีสารปนเปื้อนจากสารเคมีครับไม่มีวันที่จะแก้ไขให้สำเร็จลุล่วงได้ ถ้าใครคิดว่าผมพูดผิดก็กรุณานะครับแนะนำมาด้วยเพราะว่าความรู้ผมในเรื่อง การใช้เคมีในพืชในไร่เนี่ยผมไม่มีความรู้จริงๆนะฮะ ยาเคมีผมก็ไม่รู้จัก20 ปีมานี่ ไม่เคยกินยาปฏิชีวนะ ย้อนหลังไป ก่อนนั้น20 ปีก่อนจะ20 ปีก็ไม่เคยกิน ยาแก้ปวดหัว นะ นานๆมันเต็มที่จริงๆสักเม็ดหนึ่งนะครับแล้วก็ลืมไปเลยไม่เคยได้กินเอาอยู่มาได้นะฮะอยู่มาได้20 ปีไม่เคยเป็นหวัดอยู่มาได้ยังไง อันนี้ถ้าเราเข้าใจนะ มันทำให้เราประเทศชาติเราเนี่ยมันต้องลดค่าใช้จ่ายลดไอ้ภาระในเรื่องของการต้องนำเข้าสารเคมีนำเข้ายาเคมีอะไรทั้งหลายจิปาถะ ฝากวิงวอนมายัง บรรดาโรงพยาบาลทั้งหลายด้วยว่า ท่านทั้งหลายเนี่ยนะฮะ น่าจะมีส่วนช่วยในการให้สังคมให้ประชาชนได้มีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ หันมาใช้ยาที่มาจาก ธรรมชาติให้มากขึ้น นะฮะเป็นประเภทสมุนไพร ถ้ามีการพัฒนาที่ถูกต้องเป็นมาตรฐานสากล นะครับ ขอให้ท่านได้ยอมรับเข้านำมาใช้ ผสมผส นะเป็นตัวช่วยกับการใช้ในยาเคมีก็จะทำให้การแพทย์แผนไทยการพัฒนาพืชสมุนไพรค่อยๆเข้ามาครบวงจรมากขึ้นแต่ถ้าหมอแผนโบราณนะครับไม่มีโอกาสเข้าไปถึง คนไทยนะครับหรือแพทย์แผนปัจจุบันปิดกั้นไม่ยอมให้แพทย์แผนไทยหรือ สมุนไพรไทยเข้ามานะในโรงพยาบาลของท่านทั้งหลายนะครับมันก็จะไม่ก่อเกิดมรรคผลกับคนไทยกับประเทศชาติโดยส่วนรวม จริงอยู่ฮะทุกคนก็เห็นแก่เงินนะเห็นแก่ทรัพย์สินที่ควรจะเป็นแต่ว่า ผมอยากจะเรียนว่าตายแล้วก็ไม่มีใครเอาไปได้สักคนนะฮะ ช่วยกัน ลำพังผมคิดว่า ใน งานการไลฟ์ครั้งต่อๆไปผมก็จะเจาะลึกเป็นเรื่องๆนะฮะเรื่องการพัฒนาพืชสมุนไพรอย่างไรนะที่จะได้ฤทธิ์ได้สารอะไรสำคัญแบบไหน แล้วนำไปใช้ประโยชน์อย่างไร นะถึงจะ มีคุณค่ากับบรรดาผู้ป่วย ทำอย่างไรถึงจะเป็นพวก nutraceutical หรืออาหารยา เรามาช่วยกันคิดผมอยากได้ข้อมูลจากท่านทั้งหลายจากบรรดาผู้ประกอบการก็ดีจากบรรดา เกจิอาจารย์ที่มีความรู้ช่วยกันแชร์แล้วผ่านมาที่ผมผมจะทำตัวเป็น กระโถนเอาไว้ให้ท่านทั้งหลายเนี่ยนะทิ้งในเรื่องที่มันน่าจะเป็นประโยชน์นะฮะกระโถนนี้จะเป็นกระโถนที่มีประโยชน์หยิบขึ้นมาแล้วเอามาดูว่า เศษเสี้ยวความรู้ที่ท่านโยนใส่กระโถนเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติมากน้อยแค่ไหน ผมอยากจะฝากไปยังบรรดา ข้าราชการนะฮะ วันนี้เนี่ยนะฮะ เราพูดกันไม่เต็มปากเต็มคำแล้ววิธีการในการที่จะคัดแยกแยกแยะสมุนไพรแยกแยะสิ่ง ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสมุนไพร เรายังไม่มีมาตรการอะไรที่ดีพอในการที่จะมากำหนดนะฮะ บางครั้งเนี่ย การยื่นขอต่างๆมันก็เป็นเรื่องที่ มันโมเม นะไม่ตรงกับข้อเท็จจริงก็มี แล้วผมพูดไปแล้วตัวเองอาจจะไปเจอกับความลำบากในการยื่นขอก็ได้แต่ว่า ไม่เป็นไรฮะ ผมเรียนไปครั้งหนึ่งแล้วเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่า ผมหมดอะไรตายอยากถึงขนาดเตรียมที่จะไปปลูกสมุนไพรอยู่ในแอฟริกาแล้ว ผมอยากแนะนำในบรรดาเพื่อนๆหรือผู้ที่มีความตั้งใจว่า ยังมีพื้นที่ที่เหมาะสมในการที่จะปลูกพืชสมุนไพรพืชต่างๆได้ดีมากอย่างเช่นในประเทศที่อยู่ริม ทะเลสาบเราเรียกว่าเลควิกตอเรียในอูกันดาทานซาเนีย นะ แซมเบีย ตรงประเทศเหล่านั้นเนี่ยในอีสต์แอฟริกาเหล่านี้นะครับมีความชุ่มชื้นมากนะมีพันธุกรรมพืชนะที่หลากหลายแต่ว่าเขาขาดการพัฒนา มันอยู่ ริมทะเลสาบเนี่ยนะครับตรงนั้นเนี่ยน้ำท่าสมบูรณ์มากดินฟ้าอากาศสมบูรณ์มาก ร้อนสุดในอีสต์แอฟริกาที่ผมไปเริ่มผลิตเริ่มเตรียมนะเตรียมการพอดีมาเจอโควิดไปงั้นป่านนี้ก็ขึ้นโรงงานแล้ว ที่ผมไปเตรียมการไว้เนี่ย ร้อนสุด29องศาเซลเซียสนะฮะ ถ้าอากาศอุณหภูมิปกติก็เดินใส่เสื้อแจ็คเก็ตสบาย นะฮะประมาณ20 18 19 20 21นะสบาย ร้อนสุดของเขาบอกว่าร้อนละ29นะฮะเพราะฉะนั้นพันธุกรรมพืชทั้งหลายก็ควรจะ เติบโตได้ดีฝนก็ตก เยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นมันอยู่ใกล้ทะเลสาบความชุ่มชื้นก็เลยเยอะ อันนี้เป็นการที่ยกตัวอย่างให้ท่านเห็นว่า ถ้าประเทศไทยช่วยกันนะฮะ ก็คงไม่มีคนคิดอย่างผมหรอกหรือผมคงไม่คิดแบบที่จะต้องทิ้งประเทศไทยหนีประเทศไทย ไปฝังตัวอยู่กับไอ้สิ่งที่มัน ไม่ต้องลกสมอง ไม่ต้องมีกฎเกณฑ์มาบีบบังคับในสิ่งที่เราจะพัฒนา ไปอยู่กับความล้าหลังนะฮะ ย้อนหลัง เราถึงจะเรียกว่าโบราณ เพราะว่าสมุนไพรมันต้องคู่กับโบราณมันต้องย้อนหลังไปเป็นโบราณ ไปอยู่กับกฎเกณฑ์ที่ยังโบราณแต่อย่าไปดูถูกแอฟริกาว่าโบราณนะ เขาจบ ปริญญาเอกจบหมอจบอะไรมากมาย เคยมีนักศึกษา 3,000 คนนะครับมานั่งฟังผมพูด ในเรื่องของ การใช้สมุนไพรพื้นบ้านในการรักษาโรคนะ ผมเรียนไปกับนักศึกษาเหล่านั้นว่า ท่านต้องดูว่า ท่านมาจากพื้นที่ไหนในพื้นที่ของท่านเหล่านั้นมีอะไรที่คนพื้นที่ของท่านนำมาใช้ก็โปรดส่งเสริมให้มันต่อเนื่องกัน ในความหมายผมก็คือว่า อย่าไปทิ้งนะ พื้นเพดั้งเดิมของท้องถิ่นที่เขาอยู่กันได้นะอย่างไรในความทุรกันดารยากแค้นเนี่ย เขาต้องมีวิชาการซึ่งก็คือแพทย์แผนโบราณของพื้นที่นั่นเอง นั้นเราไม่อยากจะไปดูถูก ผมก็คุยไปเรื่อยเพราะว่า <coughs> ระยะมา <coughs> ที่ผ่านมาเนี่ยนะมันอาจจะทำให้เกิดความหงุดหงิดในเรื่องของการที่จำเป็นต้องออกมาพูด อยากให้บรรดาทั้งแพทย์แผนโบราณแพทย์อะไรก็แล้วแต่หมอชุมชนหมอพื้นบ้านนะหมอทางเลือกอะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะหันมาร่วมมือร่วมใจกันเอาอีโก้ของท่านวางเอาไว้ก่อนนะฮะอะไรที่เป็น เอกลักษณ์ที่ควรจะร่วมกันสร้างให้มันเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยก็ควรจะช่วยกัน ผมไม่ได้หวังว่าจะต้องมาร่ำรวยอะไรจากสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแต่ว่า ผมผ่านไอ้บางสิ่งบางอย่างมาจน เข้าใจแล้วว่า ชีวิตมันไม่จีรังหรอกครับ หรือไม่ว่าจะเป็นในอดีตหรือปัจจุบันหรือในอนาคตนะอย่าไปเอาเลยความแน่นอนทำอย่างไรให้สังคมได้รับอานิสงส์จากสิ่งที่เราทำนะถือว่าเป็นบุญกุศลมากที่สุดนะครับ สุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะหมดเวลาผมอยากจะ วิงวอนไปทางภาครัฐว่า ในการประชุมที่ผมได้มีส่วนร่วมกับทางสภาพัฒน์เมื่อประมาณ วันที่ 25 เดือน 24 25 เดือนธันวาคมที่ผ่านมาที่เชียงรายนะ ก็สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็พยายามที่จะกำหนดบทบาทของการแพทย์แผนไทยการใช้สมุนไพรเพื่อรักษาโรคต่างๆให้มากขึ้น ในแผนพัฒนาในฉบับต่อๆไป ผมก็หวังใจว่า ทางเจ้าหน้าที่คณะกรรมการของสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ จะได้เจาะลึก และทำความเข้าใจกับการกำหนดนโยบาย เพื่อให้ประเทศชาติเราเนี่ยเดินต่อไปข้างหน้าได้โดยไม่ต้องพึ่งพา ยาปฏิชีวนะ และไปเสี่ยงอันตรายต่อการก่อโรคเพราะว่า สมุนไพรไทยนั้นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงในร่างกายมนุษย์ครับ วันนี้ผมขอจบเรื่องการคุยเลอะเทอะไปเรื่อยๆของผมก่อนนะฮะ โอกาสข้างหน้าเราค่อยๆนำเข้าสู่กระบวนการที่เป็นข้อเท็จจริงที่ควรจะเป็นเพราะว่าผมเองก็ไม่เคยไลฟ์นี่เป็นครั้งที่2นะครับที่เริ่ม ก็อาจจะยังจับต้นชนปลายไม่ถูกก็ขออภัยไปด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่ในวันจันทร์นะครับเวลาเดิม 12 นาฬิกา และต้นเดือนหน้าเราก็จะ ทำกันแค่วันเดียวในช่วงเย็นเพราะว่ามีคนเสนอมาว่าไม่ได้ฟัง ตอนกลางวันกำลังทำงานกำลังขับรถอยู่อยากจะฟังตอนเย็นๆช่วงสัก 6 โมงหรือ 7หรือทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มอย่างเงี้ยก็จะดูให้นะครับ มันจะได้ประโยชน์อย่างไรก็ตาม ติดตามใน YouTube นะครับ เรามีอะไรดีๆค่อยๆเสนอท่านไปเรื่อยๆขอบคุณมากครับสวัสดีครับ